สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมนะคะ บอนสีเลี้ยงนอกตู้ทำยังไงให้รอดนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ โดยเฉพาะที่บุรีรัมย์นี่ก็คืออากาศหนาวแล้วนะคะ อากาศเย็นแล้ว ที่เห็นอยู่นี้ก็คือนางไหมนะคะ นางไหมเมื่อก่อนเราเอาไว้ในตู้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยกออกมานอกตู้แล้วนะคะ อาทิตย์ก่อนเราเตรียมกระถางไว้ ซื้อกระถางมานะคะ ดินที่ผสมนะคะก็คือใบก้ามปู ใบก้ามปูหมักแล้วก็ผสมดินนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่นอกตู้ถ้าเป็นใบก้ามปูหมักอย่างเดียว เขาก็จะเอ็นเอียงนะคะ เพราะว่าใบก้ามปูอย่างเดียว เขาจะทำให้นุ่มนุ่ม แล้วก็ไม่มีดินเกาะ เขาจะทำให้ไม่แข็งแรงนะคะ ต้นนี้ก็เลยผสมดินนะคะ แล้วก็กระถางสูงนะคะ วางที่พื้นเลย นำกระถางที่ปลูกบอนสีนะคะ วางไว้ที่พื้นดินเลย แล้วก็กระถางก็ต้องมีรูนะคะ เพื่อที่หนึ่งระบายน้ำ สองเวลารากเขาเยอะเขาจะได้ชอนชัยลงสู่พื้นดินเลยนะคะ ก็คือจะทำให้ต้นบอนสีแข็งแรงนี่ค่ะ ต้นนี้ก็คือนางไหม นางไหม ถ้าเขาแข็งแรงเต็มที่นะคะ เขาจะโตสวยงาม ต้นนี้ก็เพิ่งเอาออกมาได้หนึ่งสัปดาห์นะคะ ส่วนนี่ค่ะ ใบใหญ่นะคะ นางไหม เพราะว่าเอาไว้ในตู้ไม่ไหวนะคะ ตู้เต็มแล้วตอนนี้ เอาออกมาไว้นอกตู้ นี่ล่ะค่ะ ผสมดินกับใบก้ามปูนำมาไว้นอกตู้กระถางใหญ่นะคะ แล้วก็ให้รากเขาสามารถเลื้อยลงไปใต้กระถางได้นะคะ ก็คือวางบนดิน เราจะไม่วางบนพื้นปูนนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาร้อนระบายอากาศได้ไม่ดี เขาก็จะเฉา นี่ค่ะ แล้วมาดูต้นถัดๆมานะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็เอาออกมาไว้นานแล้วนะคะ ต้นนี้เขาแข็งแรง แต่ว่าลมแรงนะคะ ดูสิคะ ลมแรง ต้นนี้ก็ทิ้งใบไปเมื่อก่อนสวยนะคะ ฮกหลง เดี๋ยวให้เขาปรับสภาพนิดหน่อยก่อน มีดอกแล้วก็ไม่ติดนะคะ ผสมไม่ติด ก็เลยกำลังเริ่มฟื้นฟู นี่ค่ะ ข้างบ้านนะคะ ข้างบ้านก็ดูบอนสี ก็จะประมาณนี้ ก็พยายามนำออกมาไว้ข้างบ้านนะคะ มีต้นอะไรบ้างนี่นะคะ ก็ประมาณนี้ข้างบ้านก็จะแคบนิดนึง มีต้นอะไรบ้าง นี่ค่ะ ให้เห็นรอบบ้านนะคะ มีต้นไม้มงคลนะคะ บอนสี แซมๆไป พื้นที่เนาะ พื้นที่ บ้านในเมืองก็จะแคบ ในเมืองบุรีรัมย์ก็จะแคบหน่อยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ